สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับมาพบกับพระปิตาหลวงปู่มหาชอลารุ่นเศรษฐีเหนือดวงครับนะฮะร,รุนสุดท้ายของวัลกระกถินนะครับปลายปีที่แล้วนะครับวันนี้มาแบ่งปันที่น้องนะครับ รุ่นนี้ฮะก่อนจะหายยกรางไม่ได้พี่โอ้โหนะสุดเลยนะครับสุดจริงๆครับนะวันนี้ก็แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันพี่วันนี้จะมาเปิดแบ่งปันพี่น้องยี่สรายการนะครับนะถ้าชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้นะที่ดีไซน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับเดี๋ยวมาลุยพร้อมๆกันพี่นะครับมาเปิดรุ่นพร้อมๆกันนะครับถึงั้นนี้ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับนะขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน เดิแล้วกันนะครับมาฮะเรามาลุยกันพี่รายการนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปดูให้นะฮะไม่ไแน่ใจว่านะรายการอะไรพี่นะครับเดี๋ยวมาขออนุญาตนะครับปาดเลยแล้วกันนะครับแอรนะครับพี่พี่นะฮะ นะฮะขอโทษด้วยครับพ si ี่โอ้โหนะครับฝากกล่องใบเดนนะครับนี่โอ้โหนะฮะคุณครูทูกดีได้รับการเซอร์ไพรส์พิเศษติดต่อยังไงครับนี่นะครับนะฮะโ้โหรังเราแค่นี้เปิดมาก็พิเศษแล้วพี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันที่นะครับนะายี่สิบรการในการที่จะผมขอไปดูข้อมูลก่อนนะพี่นะว่าเป็นรายการอะไรพิเศษอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอดูกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันพี่นะยี่สิบรการพี่ โอ้สีกล่องสวยจริงๆพี่นะครับสีกล้องสวยมากนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ยี่สิบรายการนะครับนะสักคู่นะพี่นะสิบสี่นะครับนะอ่านี้เจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบกเจ็ดิบแสบก้ายิบโอ้โหพอดีเลยนะครับพอดีเลย เดี๋ยวเรามาเปิดรุ้นม,มาพร้องกันพี่นะมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะปึ๊บอ่าโอเคนะครับรายการที่หนึ่งพี่นะฮะมาลุยกันครับนะนี่ฮะรายการที่หนึ่งครับพี่นะครับผมขออนุญาตนะฮะแกะรุ่นนี้ครับเป็นหนึ่งรุ่นที่สวยมากและราคาตรงนี้พี่แรงมากนะครับแรงมากนะครับนะทดสอบอีกเครื่องผมไม่อยู่นะจะเปิดให้พี่น้องรับชมกันพี่นี่ฮะโอ้โห พี่ดูแต่และองค์ฮะนี่ฮะรายการนี้พี่เป็นเนื้อเขียวว่านแม่ตาบารมีพระสมผงพลายกุมารน,นะฮะนับแบงผงงาช้างจีวรนแร่ลุงนะฮะเจ็ดหน้าตะกุดทองคำหนึ่งหยหน้าตะกุดทองคำหนึ่งนะครับหนึ่งดอก เม็ดซรวยทอ,ทองทิพย์สามโอ้โหนี่ฮะตะกุดทองคำพี่โอ้โหด้านหลังพี่รายการนี้สวยมากพี่นะครับรายการนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวผมขออญาตนะครับดูรายการแป๊บนะพี่นะนี่ฮะรายการที่ตะจกุดทองคำเหมือนกันที่นี่เพดนิจจบที่หนึ่งพันสองร้อยห้สบบาทนี่ฮะ กูต้องคาเหมือนกันนะพี่นะแต่คนละราคการนี่นี่เราได้าารายการนี้มาก่อนพี่นะครับผมขอที่หนึ่งพันสองร้อยเหมือนกันพี่นะครับอันนี้คือพี่ขอแรกๆกันนะแรกๆเลยตอนนี้ผมว่าน่าจะขยับเนี่เพราะรุ่นนี้สวยพี่นะรายละเอียดเลขนคัวเบอร์หมานเจ็ดด้วยพี่นะฮะเลขนคัวเบอร์หมาเล่เจ็ดด้วยพี่รายการนี้นะครับนะเนี่ยฮะหนึ่งพันสองร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับโอ้โหรายการที่สองพี่เหรียญปั๊มตัดชิดอปาก้าหลังยันปิดตานั่งเสือเพ่นแบบนะฮะหน้าฝังพลน้ำเงินสามสิบเก้าองค์ในโลกพี่นะฮะเลขคนเบอร์ร้อยเก้าเก้าโอ้โห สุดใกับที่รายการนี้นะฮะเออรายการนี้ผมขอที่เออรายการนี้ผมขอที่400ละกันพี่นะโอ้โหสวยที่น้ำหนักดีมากเะครับรายการที่ขอที่400บาทเป่รายการที่สองนะครับนะ <Ru iz> ต่อมาฮะรายการที่สามครับพี่ <S 2> <S 2> <S 2> โอ้โหมีแต่รายการที่เดือดเต็มพี่นะครับ เรืนะ่อรุ่นนี้กล่องสวยมากที่เก็บรายละเอียดโอ้โหมาแล้วผมว่า้านตะกุดทองคําอ่อนองแน่นั่งไงพี่หน้าตะก,กุดทองคำหนึ่งดอกพี่ตะก,กุตทองคาออกหมดแลว้วมั้งพี่ผมว่าโอ้โหรุ่นนี้สวยจริงๆนะพี่รุ่นสุดท้ายพี่นะผมนะรุ่นสุดท้ายแสดงว่าต้องจัดเต็มนะพี่เลขคลนนําเบอร์ในพี่หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ น่าจะจัดเต็มจริงๆรงพี่นะรายการที่หนึ่งพันสองร้ยบาทเท่ากันพี่นะตะกุดตองคำพี่โอ้โนหะผมว่าหยิบมือดีหรือเกินเลยนะครับหยิบพระมาเลยนะครับต่อมาฮะร,รายการที่สี่ครับโอ้โหแต่ลองค์พิสุดทุกองค์เนื้อน้ําตาลว่านจุงนางผสมผงพลายกุมารน,นับแบงผงงาช้างนะฮะแบบหกตะกุดเงินสองดอกเม็ดสะดือรวยโอ้โหตะกุดเงินสองดอก เลขคนัเบอร์หนึ่งเนะก้าเจ็ดนะถ้ากดเงินสองดอกเลขคนัเบอร์หนึ่งเก้าเจ็ดสุดจัดพี่นะรายการนี้ขอที่โอ้โหเขาจบกันสุดจัดเพี่นะครับจบไปสุดจัดตุกคนเราดูราคาก่อนนะพี่นะครับนะโอ้โหทั้งกดเงินนะตัะ้งกดเงินโอ้โหพี่ดูเงินสามดอกอะ่ะเงินสามดอกจบเป็นพันห้านะครับเดือดจริงพี่เดือดจริง อางี้พี่เอางน,นี้ไปผมแบ่งให้นะครับผมขอที่หกร้อยพอพี่นะครับรายการที่สี่ขอที่หกร้อยบาทนะไม่อยากเปิดแพมี่นะครับเป็นแ,แบ่งนะพี่นะเป็นแ,แบ่งนะนะครับต่อมาฮะรายการที่ห้าแต่สวยนะพี่นะแต่สวยเลยนะครับหรือรายการที่ห้าเปิดมาพี่เฮ้ยตะกุดทองคําออกเยอพี่หนึ่งรายการที่หนึ่งเลยพี่องค์นี้เลขคนจัเบอร์มาเลขหกศูนย์พี่รายการที่ห้าครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทพอพี่เนะีครับหนึ่งพันสองร้อยบาทพอพี่นะออกมาสามแบบเลยพี่โอ้โหนะสุดจัดไปพี่ EP นี้นะต่อมารายการที่หกนะหรือรายการที่หกเปิดมาพี่นะรายการนี้ครับรายการที่หกพี่รายการนี้นกกเนี่นยครับตะกุดเนื้สองดออกพี่เนื้อฟ้าคามว่านคุ้นแผนนะครับนะครับโอ้โหี่สวยเลขคนเบอร์หนึ่งหกสามเลยครับ เลขคนนั้นปดงสามพี่ตรงนี้เป็นทองแดงนะครับรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่นะครับขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่นะโอ้โหนะการจัดสร้างแบบนี้สุดมากพี่นะครับตรงตะกุดนี่เขียนยันด้วยนะพี่นะต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับพี่หรือรายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้นะฮะเนื้อเท้าผงทูบนะครับตะกุดเงินสองดอกโอ้โหตะกุดเงินไม้ครับพี่ตะกุดเงินไม้ขีดเลขโค้ดจำนวใหมายเลขสามสิบสองครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ นี premises, 1, ่ครรายการที่เจ็ดนะครับนี่รายการที่เอาไปพี่นะครับน้องแบ่งให้นะครับรายการที่น้องแบ่งให้พี่นะครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทพอนะครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทพี่จะกุนเงินนะฮะห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่แปดครับรายการที่แปดเนื้อชมพูว่าเราเงิน ผงแล้วอ,องทองครับนี่เลขคุณทะเบินหนึ่งศูนย์หนึ่งครับถามเงินถามทองพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสองร้อยห้าสิบาทพอพี่นะขอสองร้อยห้าสิบาทพอพี่นะครับใครจะรุ้นรุ้นได้พี่นะรุ้นจะสองร้อยห้าสิบนะครับรุ้นะสองร้อยห้าสิบาทพอนะครับเอาแป่งปันพี่น้องกันนะครับเปิดมาฮนะรายการจะไปครับโอ้โหรายการนี้รายการนี้รายการที่ก้าฝังสิ่งเลยพี่ เนือฟ้าว่านนะครับสี่ทิศมงคลนะครับหลังสิงทอง 54, ครับเลขคู่ตัเบอร์ห้าสิบสี่นี่ฮะรายการที่พี่นะรายการที่เก้าหลังสิงนี่พี่เอาไปสามร้อยห้าสิบาทพอพี่นะฮะสามร้อยห้าบาทพอพี่รายการที่เก้านะครับต่อมาฮะร,รายการที่สิบครับรายการที่เป็นเหรียญปั๊มตัดชิดตะกั่วพี่ นะครับแบบสองครับหลังตะกุดทองแดงครับโอ้โหตัดชิดนะครับเป็นรายการที่ไหนพี่รายการที่รายการที่สิบนะฮะรายการที่สิบโอ้โหสวยจริงเลขคนทันเบอร์เลขที่สองจานมือฮะเลขคนทันเบอร์หมายเลขที่สองจานมือพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับ ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับการมือนูปูนะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่11เอดพี่นะั้นเนื้อทองแดงว่านสบู่นะครับหน้ากากดวงนาคาโอ้โหเียคนเบอร์เก้าสิบสองครับนะรายการที่1ิบเอดพี่หน้ากากหลังดวงนาคาพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะสามร้อยห้าสบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดครับต่อมาฮะร,รายการที่สิบสองโหรายการที่ตะกุดเงินหลุดนะพี่ตะกุดเงินหลุดนะพี่ไม่เป็นไรนะนะครับเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะพี่ขอแยกไว้ก่อนนะมาแกะใหม่ มารายการมาเลิกมาต่อพี่นะรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สองเปิดมาที่รายการนี้เป็นเนื้อผงทุบสะดือส้มนะครับนี่ฮะเลขคนจับเบอร์หนึ่งแปดสองครับนะครับเลขคนจับเบอร์หนึ่งแปดสองพี่นะรายการที่สิบสองครับรายการที่สองร้อยห้าสิบาทพอพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสาม รายการที่13ามเปิดมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านชมพูนะครับว่านลังเงินสีท้อนแสงผงเรื่องแสงฝังแบบพลอยชมพูหลังเสืออวบกา้าเฮ้ยโอ้โหหลังเสือนะพี่เลขคนต้องเบอร์60ูนย์ครับหลังเสือพี่รายการที่สิบสามนะฮะขอสาอยห้าิบาทพี่นะครับ3 5 0ห้าบาทพอพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่1ิบสี่ะ รายการที่สี่เปิดออกมาพี่รายการเนื้อม่วงว่านหัวใจเล้าหูฝั่งสะดือทองทิพย์พี่หน้ากากเศรษฐีดวงนะฮะโ,โ,โอ้โหเลขคนเบอร์หกสิบห้านะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยนะเอาไปสามร้อยพอพี่นะครับเมื่อกี้สามร้อยแล้วกันนะแบ่งให้นะครับอง์นี้ก็สามร้อยแล้วกัน 10, 300, พีนพ่นะฮะองี้ก็สามร้อยแล้วกันสองร้อยสิบมีสามร้อยอ่ะสมบูม่วงอีกองสามร้อยพอนะฮะแบ่งกับพี่นะต่อมาฮะรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดมาพี่เนื้อว่านฟ้านะสี่ทิศมงคลเมษเดออ์อุอัปากานะครับหน้ากากสีเนื้ดูอัปบากานะี่ฮะเลทเบีย์หนูศูนย์แปดพี่นี่ข้างหลังสวยๆเลยนะครับเอาไปพี่นะฮะสามร้อยพอพี่นะสามร้อยพอพี่แบ่งปันให้นะครับนะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบหก รายการที่16เปิดมาพี่โอ้โหอ,องนี้เนื้อวานสม้มรวยไม่เลิกนะรุ่นรายการรวยไม่เลิกพี่โอ้โหฝั่งจกพูดเงินแขนพอยหกเม็ดสะดือสะดือมีเงินสร้างส9เกองค์โอ้โหสะดือเงินสร้าง1 9้าองค์พี่เลขคนันเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะนี่ฮะสะดือเงินกำไรเงินฝั่งพอยโอ้โหจบเลยลรายการนี้ขอที่ห0ร้อยพี่นะหกร้อยจบให้เลยนะครับมีองค์เดียวนะมั้งพี่เนะี่ยตั้ง19องค์ในโลกอะ่ะน่าจะองค์เดียวจะหลังละนะครับต่อมาที่รายการต่อไปครับ รายการที่สิบเจ็ดครับนะี่ครับคือรายการที่สนะิบเจ็ดหรือรายการจะดเปิดมาพี่เนื้อขาวเก็ทสรองและท้อนแสงจมพูหลังบ่วงทองแดงครับโอ้โห,โหรายการนี้นะรายการที่สิบเจ็ดพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพีนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่เอรา,ายการนี้เป็นเนื้อว่านม่วงสีทิพย์โรยแล่รุกน,น,นะครับนี 12, 12 9, ่เลขคนละเบอร์สองเก้าหนึ่งนะครับเสองหนึ่งสองเก้าพี่นะครับเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่เนื้อผงว่านเลืองแสงเม็ดสะดือครับหน้ากากโดนราคาทองแดงพี่ เนี่รายการนี้เอาไป300พี่เรียกโค้ดเบอร์1นึครับนะฮะสามบาทพอพี่นะครับสะดือรวยนะพี่นะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่20รายการสุดท้ายครับรายการ2ี่รายการสุดท,ท้ายครับรายการนี้20เปิดออกมาพี่เนื้อเทาผงทุบคุกจีวอลุงมหลังหน้ากากาศเศรษฐีดวงทองทิพย์ครับนี รายการที่เรีคนทเบอร์สองเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการยี่สิบเอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับสำนี้ฝากขอบคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับงานวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งจากใจครับงาน,นขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับคนจังไหนก็ทักที่เบอร์โทรได้ดีหลายได้เลยครับขอบมากครับ